มีศรัทธาเนาะ เฮ็ดด้วยความบังคับ บังคับย่านซื่อๆ การเฮ็ดจังซี่มันบ่ได้หรอกมันต้องเฮ็ดด้วยศรัทธาด้วย เชื่อว่าพระนิพพานมีจริง เราต้องหาให้เห็นแท้ๆ ก่อนตายเนี่ย เห็นแท้ๆเฮ็ดให้เห็นแท้ๆ ขันธ์ห้า ทางดำเนินเดินเข้าสู่พระนิพพานก็มีอยู่สองทาง สมถยานิก เอาสมถะเป็นญาณ เดินเข้าไป วิปัสสนาญาณิก เอาวิปัสสนาเป็นญาณเดินเข้าไป หรือได้ทั้งสองอย่างอุภโตภาค วิมุตติหลุดพ้นทั้งสมถะและวิปัสสนา อย่างหลวงตาเห็นแล้วสมถะหลวงตาก็ยังได้ได้ วิปัสสนาก็ได้ได้ทั้งสองทาง ทั้งสองทาง ว่ามันว่า เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดได้แล้วจังนำมาบอกเฮา วิธีก็ฮู้จักแล้ว เฮ็ดจังสั่นจังสี่ก็บอก หลุดพ้นก็รู้จักปั๊บมาเจ้าหลุดพ้นอย่างแล้วได้แล้ว บ่แม่นว่าบ่รู้จัก ผู้ใดที่มาว่า อวดอุตริ ก็แล้วแต่เขาเสียว่า มันเป็นอยู่มันเห็นอยู่ มันเป็นอัตโนมัตินั่งอยู่สิอยากให้สงบก็กำหนดจิตก็สงบโลด ยืนเดินนั่งนอนมัน สงบไปเองของมัน บ่ได้ออกท่าออกทางเก้อเก้อกังกังยาก มันไปเอง ปัญญานี่ทองทะลุหมดแล้วเห็นคนอย่างนี้โอ้ย กูก็มารู้ตนให้น้อ ผู้อื่นแล้วเห็นเขาก็สิว่าเป็นคนนี่นี่แหละเนาะ เฮาแล้วเห็นเฮาเห็นเป็น ของอนัตตาไปหมดบ่มี ตัวบ่มีตน เป็นธรรมชาติหนึ่งเดียวเท่านั้น ตัวตนสัตว์บุคคลเขาตั้งสมมติขึ้นมาเรียกกันก็สอนให้ฟังเรื่องสันอธิบายฟังสัน เขาก็มาหลงว่า มาถือนี่นะ มาถือโตถือตนนี่นะ มึงเด้อนี่นะ มึงเก่งกว่ากูทีเดียวนะ แม่นว่า มึงเก่งกว่ากูเลยนะ จ้อนสิ่งขึ้นสั่นแล้ว ฮะ เอากันบ่ อะไรยังกันเนี่ย ไม่ออกไม่เสีย ว่ากันไปกันมาเถียงกันกับจ้อนสิ่งใช้กันเท่านั้น ป่านเด็กน้อยนักเรียน เด็กน้อยนักเรียน จ้อนสิ่งใช่หรอ โคตรพ่อโคตรแม่กันว่ายังลูกอีนั่นอีนี่ว่ายัง มันด่ากัน นี่นั่นนี่นี่มันก็ด่าเนอะปันว่ามันเห็นหมดแล้ว เป็นคู่เนี่ยมันก็ ว่าเด็กน้อยด่ากันนี่ก็เป็นตาหน่าย นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละมาถือตัว ถืออัตตาตัวตนว่าเรา เป็นมีตัวมีตนขึ้นมา เมื่อโลก ถือตัว ถือตนถือยศถือศักดิ์ ถือสันถือวรรณะ ไปเมื่อ เพราะไม่ยัง พระองค์ยังว่าทำตัวให้เหมือนผ้าขี้ริ้ว ทำใจเห็นผ้าขี้ริ้วนะ ไปหา คนเบิง ลาหุน ลาหุนพระองค์ สอนลาหุนว่ายังไง ต้องด่ากันไปหาคน อ่านมันมัด สอนแนวเดียว ทำใจให้เหมือนกับน้ำนะลาหุนนั่น ลาหุนเป็น เจ็ดขวบเท่านั้น ได้ไหมลาหุนได้พระเจ้าข้า น้ำก็เอาไปล้างขี้ น้ำ มีอารมณ์ไหมลาหุน น้ำโกรธไหม แน่ใช่ไหม เฮ้า ใจเฮ้า ทำให้เป็นเหมือนกับน้ำได้ไหม ทำให้เป็นเหมือนกับดินได้ไหม เขาขุดขุมขี้ใส่ หรือไม่ขุดหลุมนะเข้าไปขี้ใส่ ดินมันโกรธไหมล่ะ ฮะดินโกรธบ่ ดินเอาไม่ เหยียบคนบอก เฮ้ยแต่นั้น ทำได้อย่างนั้นมันก็นั่นน่ะท่านสอนราหุล ดินมีอะไรไหม เขาทำอะไรดินมีอารมณ์ไหมมีอะไรไหมไม่มีพระเจ้าค่ะ ทำไงเธอจะจึงทำได้อย่างนั้น มีตัวมีตนไหมล่ะดินฮะ ฮะ นี่พระองค์ก็สอนราหุล ทำใจให้เหมือนผ้าขี้ริ้ว เขาเหยียบอะไรมาเช็ด ผ้าขี้ริ้วหยึงขนขึ้นไหมฮะ มันว่าบ่ อีตีนดำอีตีนเปื่อมมันว่า มึงยังมาเช็ดกูเด้อมันว่าว่าล่ะฮะ ฮะ โอ้ยนั่นแหละยังไงเราจึงจะทำได้อย่างนั้นล่ะ ผ้าขี้ริ้ว พระก็เหมือนกันบวชมาก็ทำ เหมือนผ้าขี้ริ้ว ใครจะเช็ดจะถูชัยว่ายังไงก็ เหมือนผ้าขี้ริ้ว ไม่ไม่มีอารมณ์มีอะไร ราหุลจึงรับปากพระพุทธองค์ และทำตาม ราหุลก็บรรลุเป็น พระอรหันต์ได้ ว่าได้เข้าสมาธิ ทำใจให้เป็น เหมือนกับน้ำเหมือนกับดินเท่านั้น ต่อมาท่านจึงมาทำสมาธิได้ สุดท้ายท่านจะ ละสังขารท่านก็แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ให้แม่ดูเล่ามัน เหาะขึ้นไป ทั้งฝ่ามัน เอาตีน คีบก้อนหินเหาะขึ้นไปแสดงให้เบิ่ง อ้อมบ้านอ้อมเมือง คนอยู่ข้างล่างเลี้ยวไปโอ้ยตกลงมาใส่กูใส่นอนเลยแล้ว ย่านหินลดหลุดจากตีนเพิ่น แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ได้ เป็นพระอรหันต์ เฮาเนี่ยอายุหลายบัดนี้ก็สิบ่เป็นบ่ราหุลเป็นพระอรหันต์ยัง แต่จะขวบบ่ ฮะ กี่ขวบ พูดน่ะตั้งแต่เจ็ดขวบเจ็ดปีพุ่นไหม เฮามันเท่าใดล่ะ เอาเจ็ดพูดมึงมันหยังเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดแปดห้าสิบหกพุ่น หลายปานใด หกเท่าเจ็ดเท่าของราหุลสิว่าเป็นได้อยู่ติพระอรหันต์ จะทำใจเหมือนกับดินได้ไหมล่ะฮะ อ่า นั่นน่ะ ถ้าทำได้มันก็สำเร็จ ตาเห็นรูป มันก็แค่นี้ก็ ทำใจให้เหมือนกับดินได้ไหมรู้เฉยๆฮะ เห็นรูปไม่ยินดีไม่ยินไล่เวทนาไม่เกิด อิทธลงอนิจทลงไม่มี ง่ายๆเท่านี้ อิทธลมก็สุขเวทนายินดีพอใจ อนิจทลมก็โกรธไม่ยินดีพอใจก็เรียกว่าทุกขเวทนา ทำยังไงถึงจะทำได้ก็ต้องมาเป็นพระโสดาบันก่อน ขันธ์ห้าเป็นตนไหมล่ะ อ่าเนี่ยพระโสดาบัน ตาเป็นตนไหมล่ะ กายเป็นตนไหมล่ะ ตาก็คือกายหูก็คือกาย ถ้ากายไม่เป็นตนตนไม่เป็นกาย ขันธ์ห้าไม่เป็นตนตนไม่เป็นขันธ์ห้า เมื่อตาเห็นรูปใช่ตนเห็นรูปไหมล่ะฮะ ใช่ไหม จะยินดียินไล่ไหมล่ะ โอ้ยมันไงวะนี่ล่ะเนี่ยแม่ จิตบ่เสวยอารมณ์ ยินดีก็ว่าเกิดขึ้นยินไล่ก็ว่าเกิดขึ้นรู้เฉย เหมือนกับเราเห็นในสมาธิ นี่อยู่ในอารมณ์สมาธิได้ รู้อยู่เฉยๆ นี่ หูได้ยินเสียงก็รู้อยู่เฉยๆใจ อะไรคือใจ ฮะ ไม่หยังคือใจ หืม ไม่หยังคือใจ โอ้ย โอ้ยักใจ ถ้าดับใจได้แล้วมันก็หมดทั้งตัว ความโลภก็เกิดจากใจ ความโกรธก็เกิดจากใจ ความหลงก็เกิดจากใจเท่านี้ ถ้าดับใจได้แล้วก็พูดแล้ววันนั้นไม่มีอะไรจะพูดต่อไปอีก แม้ฟังเทศไปก็ฟัง ให้มันเพลินไปเฉยๆ ถ้าจะดับใจไม่แล้วไม่ได้ระวังใจจะเกิดอีก ใจมันเกิดจากอะไรล่ะ ฮะ เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกภายในกระทบกัน วิญญาณ หก สงเคราะห์ เรียกว่าใจ วิญญาณเกิด ลูกขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าใจ วิญญาณกับใจก็คือผู้เดียวกัน ฟังออกไหม ฮะ วิญญาณกับใจก็คนเดียวกัน ถ้าเรียกวิญญาณ ถูกใจไหม ฮะ ถ้าเรียกมโน ใช่ใจไหม ถ้าเรียกว่าจิตอ่ะ อันเดียวกันจิตอันใดใจก็อันนั้นมโนอันใดใจก็อันนั้น วิญญาณอันใด ใจก็อันนั้นนี่แหละระวังใจจะเกิด ใจเกิดก็ต่อเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงวิญญาณ เกิดรู้ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าใจเกิดได้ยินไป มันมีเท่านี้นี่แหละ ใครก็มีใจทุกคนอยู่วิญญาณตาวิญญาณหู วิญญาณ เรียกชื่อแท่น ถ้าเป็น ตาก็เรียกว่าวิญญาณตาวิญญาณหู เพิ่นบ่เรียกว่าใจของตาใจของ หูเข้าใจไหมงั้นเนี่ย เพิ่นเรียกวิญญาณ ว่าเป็นใจของตา ใจรู้ขึ้นเพิ่นบ่ว่าได้เพิ่นนั้นวิญญาณรู้ขึ้น ให้รู้จักความหมาย โอ้ย หมู่พี่บ้าเนี่ยบอกยังเข้าใจยาก เว้าแล้วมันก็บ่เชื่อ มันก็หลงคือเก่า คนหลงก็เอิ้นพี่บ้า ใช่ไหมล่ะ กันว่าหมู่พี่บ้าก็บอกโอ้ย จะแม่นว่าเป็นช่างหลวงตาก็ได้ ว่าเป็นบ้าอย่างเทียก็ว่าเป็นบ้า ว่าเป็นบ้าไงหลง ว่าเรามีอยู่คือเก่าอยู่ใช่ไหม หลงไหม ฮะ โกรธไหมล่ะ โกรธเพราะว่าเรามีนี่นะถ้าเราไม่มีมีคนโกรธไหม ฮะ ใครจะมาโกรธให้ ก็เพราะความถือตัวว่าเรามีถือว่าเรามีนี่นะ ถือว่าขันธ์ห้าเป็นเราเนี่ยนะ ถ้าละขันธ์ห้าดับขันธ์ห้าวางขันธ์ห้าว่าเป็นเราได้ ตาเป็นเราไหม หูเป็นเราไหม เราเห็นไหม เราได้ยินไหม กายกับใจอิงอาศัยกันเกิดเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท หลวงตาไปค้นหาอ่านปฏิจจสมุปบาทที่จังไหน ก็ว่าเข้าใจ แต่เป็นโยมอยู่ มันแม่นหยัง พระองค์เดินจงกรม อยู่จังจักมือก็ พิจารณา กระแสปฏิจจสมุปบาท พูด ขนาดเฮายังได้สิไปรู้ปานนั้นได้ เพิ่นเดินปัญญา พิจารณาอยู่จักมือจักเว้น บัดสิมาเห็นแล้วมันบ่ยาก โอ้ยขันธ์ห้า เกิดดับ เหตุปัจจัยอิงอาศัยกันเกิดเฉยๆเราก็แปลไม่ออกฟังไม่รู้เรื่อง ปฏิจจสมุปบาท อยู่ใน วิปัสสนาภูมิหก ภูมิแห่งความหลุดพ้น ภูมิปัญญาวิปัสสนา รู้แจ้ง ซึ่งขันธ์ห้า รู้แจ้งซึ่งอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสอง อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท ไล่ไปไล่มาอ๋อ แน่ เมื่อเวลามันเฉียบการ ปัญญามันเฉียบขาดเนี่ยอ๋อ มันก็คือขันธ์ห้านั่นเอง เพิ่นเอิ้นคนละซื่อซื่อ มันคนเดียวกัน คือกับใจนี่นะ บางคนก็เรียกว่ามโน บางคนก็เรียกว่าจิตบางคนก็เรียกว่าวิญญาณ ขันธ์ห้าเหมือนกัน บางคนก็เรียกว่าอายตนะสิบสอง เข้าใจหรือยัง อายตนะสิบสอง ใช่ขันธ์ห้าไหม บางคนก็เรียกว่าธาตุสิบแปดนี่ ก็คือขันธ์ห้านั่นเอง บางคนก็เรียกว่าอินทรีย์ยี่สิบสอง บางคนก็เรียกว่า อริยสัจสี่ บางทีท่านก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทท่าน มันที่อยู่ใส่กัน รู้อันใดอันหนึ่ง ก็รู้ทะลุใส่กันหมด เป็นเรื่องของขันธ์ห้า หมดทุกอย่างเลย มันก็มีเท่านี้ ถ้าเห็นชอบเห็นถูกต้องแล้ว สัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว มันก็หมดเรื่องเท่านั้นเองเห็นว่าขันธ์ห้า ว่างจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรา มันเป็นธรรมชาติ คนมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของของเรา มันเป็นธรรมชาติมันตกอยู่ในไตรลักษณ์ญาณ อนิจจังทุกขังอนัตตาเท่านั้น เขาก็ เกิดสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องขึ้นมา ก็ละความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าได้ ก็เข้าสู่พระนิพพานจิตก็ เข้าถึงพระนิพพาน เกิดญาณปัจจเวกขณญาณขึ้น คุณ มันยังบูบานเนี่ย ญาณรู้ว่าเราหลุดพ้นแล้ว ปัจจเวกขณญาณ ตาเห็นรูป ก็ไม่มีความหมาย จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส ก็ไม่มีเราอยู่นั่น เราไม่มีเราหลุดพ้นแล้วไม่มีเราอยู่ในนั่นแล้ว ให้มีญาณอันนี้ ประกอบอยู่ทุกครั้ง เรียกว่าวิชาหรือเรียกว่าสติสัมปชัญญะ หรือเรียกว่าสัมมาทิฏฐิท่าน ญาณนี้ ครอบคลุมไปหมด รู้ว่าเรา หลุดพ้นแล้วเราไม่มี ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพียง ก้อนธาตุก้อนธรรมอนัตตาธาตุอนัตตาธรรม เท่านั้น ต้องรู้อยู่อย่างนี้ทุกขณะ ทุกขณะจิตเรียกว่าปัจจเวกขณญาณ มันยังสิบอก กลับกอกอีก กุปธัมโมอกุปธัมโมนั่นเฮาสวด กุปธัมโมคือหยัง ทำกับกอกอีกอกุปธัมโมทำไม่กับกอกอีก นี่อกุปธัมโม ว่ากับกอกว่าหลง ขึ้นมา แล้วเสร็จแล้วว่ามีอีก ล้างไม้ล้างมือ เรียบร้อยแปรงฟันจิ้มแขวแล้ว <laughs> เอ้ามันก็บอกคักวันนั้นเลย จิ้มแขวแล้วก็แล้วแล้วมันว่า จะไปเห็นยังอีกวันนี้โอ้ยกินอีกเขา เศร้าแล้วยิ้มแล้ว สวดอยู่เลยกุปธัมโมอกุปธัมโม เฮาสวดอยู่ เอามันกายถุงเครื่องเลยว่าเล่นไปเล่นมา เอาให้ ละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตปรมาสให้มันได้เด้อ ทำเบื้องต้นพระองค์สอนเท่านี้ ได้เป็นพระโสดาบันแล้วก็ ละมิจฉาทิฏฐิได้ละความเห็นผิดได้ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องก็เกิดขึ้นมาแทน เท่านั้นเอง เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงพระโสดาบันจึงไม่มีอารมณ์ พระอริยะ ปุถุชนสงฆ์ก็เกิดอารมณ์ขึ้นมา อารมณ์นี่นะเพื่อนว่าเวทนาจิตเสวยอารมณ์ อารมณ์สัญญา เกิดขึ้นได้ ปุถุชน ถ้าอริยชนก็ดับอารมณ์สัญญาได้ มันก็หมดเท่านี้ เอาผ้าทำวัดบ้านผ้าทำวัด